มารวมมัน มารวมมันเชียร์ ส่งเสียงแรงเชียร์ตะโกนให้มันดัง โอเลโอเล โอเลโอเล โอเลโอเลไทยแลนด์ไทยแลนด์โอเลโอเล โอเลโอเล โอเลโอเล เฮ้ยแน่นๆเว้ย ลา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  ลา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  ลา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 
ชอบตรงที่กูไม่ได้แชมป์มาชอบ ผมมากนะพี่ ผิดมากตกใจนิดนึงเยอะ
ไม่ได้เจอนาน
อืม
เพราะมันเปลี่ยนแปลง
ถึงครอบครัวด้วย ทั้งแกเองด้วยโอเคเข้าใจแล้ว งั้นเราไปเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักก็ยังว่างใช่ไหม วันนี้ว่างจะหาเวลาไปเที่ยวกันหนิงกันหน่อยคุยกันหนิงอยู่ ผมผมผมนี่เพื่อนอยู่ไอ้หลังสวนไอ้ อะไรจำได้แล้ว อยู่
ลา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  ไทยแลนด์ไทยแลนด์
พี่ถ่ายวิดีโอผมไหมเนี่ยผมถ่ายวิดีโอไว้อยู่เดี๋ยวผมถ่ายด้วยครับผมถ่ายกดไปแล้วถ่ายยังไง
ดูช่องนี้แล้วกดที่นี่นี่
ผมใช่ไหม
ดูช่องมองมอง
ต้องต้องมองตาด้วยนะ
ฮะ
We cheer Thailand. We are Thailand. We cheer Thailand. We cheer Thailand. We are Thailand. We cheer Thailand.